ร้านขนมเปี๊ยะอัยการนะคะ ที่โด่งดัง ถ้าใครมาแถวนี้ต้องซื้อกินนะคะ กล่องนี้ดูราคาตรงไหนคะเนี่ย
ราคาด้านหลังค่ะลูกค้า
ด้านหลังนะคะ
ด้านขอบอะค่ะ
ขอบ <laughs> ไหนวะ
แถบนึงค่ะ
แถบ อ๋อ เจอแล้ว
เท่าไหร่
นี่ค่ะ
ถ้าถั่วไข่เค็ม300ค่ะ24ชิ้นถ้าเกิดเป็น
ขนมเปี๊ยะ 24ชิ้น 300 บาท
ค่ะ
อันนี้ 200
แต่ถ้าเป็นไส้16ชิ้นนะคะอันนู้นนะคะ200ค่ะ
อันนี้16ชิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
200 บาทนะ
ค่ะด้านบนจะเป็น8ชิ้นค่ะจะมีหลายไส้
8ชิ้นนะคะ แล้วยอดoriginal คือรสอะไรคะ
original ถาดแรกค่ะเป็นถั่วไข่เค็มถาดที่สองถั่วล้วนค่ะ
อันนี้ใช่ไหม ถั่วไข่เค็ม แล้วถั่วล้วนอันไหนคะ
ถั่วล้วนถาดที่สองค่ะ
อันที่2เท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
ขออนุญาตกินนะคะ เป็นคนชอบกินขนมเปี๊ยะค่ะ100 บาท
อันนี้มันเป็นผสมใช่ไหมคะ200เนี่ย
ไม่ผสมค่ะไส้เดียวค่ะ
ถั่วล้วนเหรอ
แล้วก็ข้าง
ถั่วไข่เค็มค่ะ
บนนี้คืออะไรคะเนี่ย
ข้างบนจะเป็น คุกกี้เม็ดมะม่วงลูกเกดค่ะ
อ๋อ
แล้วส่วนขวามือจะเป็นธัญพืชค่ะ
เอ้ย อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ ข้างหลังใช่ไหมราคา
ไปฝากน้องกอง
ราคา185 บาทค่ะ
ละอ๋อราคา 185น่ากินจังเลย
อันนี้คือไข่เค็มใช่ไหมคะ
ถั่วไข่เค็มค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา
300ค่ะ24ชิ้น
ตรงนี้คือที่ไหนคะเนี่ย ตรง
ขนมบ้านอัยการค่ะ
ไม่ใช่ไม่ตรงที่ตั้งเนี่ยค่ะ
ปั๊มเดอะเลคค่ะ
เดอะเล็กเขตอะไรไงคะ อยู่เขตอะไร
ประชาชื่นค่ะ
อ๋อ อยู่ประชาชื่นมันมาจากต่างจังหวัดค่ะ อยู่ประชาชื่นนะคะ ปั๊มมันเล็กใช่ไหม
เดอะเลคค่ะ อันนี้250ค่ะเป็นธัญพืชค่ะ
ขน
แต่ถ้าตัวสีขาวซ้ายมือค่ะเป็นคุกกี้เม็ดมะม่วงลูกเกด
มอัยการถ้าดังเขาคือเขาจะดังเรื่องของ
ตัวแป้งทำจากกลีบลำดวนค่ะ เนี่ยเหรอคะ
ขนมเปี๊ยะนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วก็มีขน
อันนั้น 185 บาทค่ะ
มเทียนด้วยนะคะเนี่ย
รสชาติหวานมันค่ะ
มีขนมเทียนด้วยนะคะเนี่ย
ตัวแป้ง
มีขนมเทียน
หอมใช่ไหม
เดี๋ยวเราซื้อข้าวต้มไปกินนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นเลยเหรอคะเนี่ย
เป็นพิเศษฟักค่ะเป็นพิเศษค่ะลูกใหญ่
อ๋อ58แล้วก็มีค่ะ อันนี้แบบเท่าไหร่คะ45นะคะ ทำพร้อมทานน่าทานมากๆเลย อันนี้จะเป็นอะไรคะ อันนี้อะไรเอ่ย ขนมชั้น ขนมเธอ อันนี้ข้าวต้มมัด เรากินข้าวต้มมัดดีกว่านะคะ แล้วเราจะไม่กินข้าวแล้ว เนี่ยข้าวต้มมัดนะคะ นี่ก็มีขนม นี่นะคะเดี๋ยว มีโอ้โหหลายอย่างมากๆเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ
340
มีสังขยาด้วยอะค่ะ สังขยาดูราคายังไงเนี่ย40 บาท อันนี้อะไรคะ
540
ข้าวเหนียว
ประมาณ 200
ตับเหรอคะ แล้วก็มีขนมหวานแบบนี้แหละค่ะ อู้ พร้อมทานเลยอ่ะ น่ากินอ่ะเราเอาอันนี้ นะคะ แล้วก็นี่ค่ะมีขนมหลายอย่างเลย หลายแบบค่ะ
เอา
ตามคิวเขาก่อนนะคะ นี่เลยค่ะโอ้น่ากินจังเลย สั่งผ่านออนไลน์ได้ไหมคะ สั่งผ่านออนไลน์ได้ไหม ได้ใช่ไหม มีอะไรมีเบอร์อะไรไหม
ผ่านไลน์แมนไม่ใช่เหรอ
LINE MAN เหรอคะ นี่ค่ะน่ากินมากๆ
770
รอที่รถคันนู้น